วันนี้ก็อยู่กับผมเซนเสนานะครับ วันนี้ก็จะมา PVP เป็น part ที่3นะครับ วันนี้ก็เป็น part พิเศษหน่อยเพราะเพื่อนผมจะมา PVP กับผมด้วยนะครับ แนะนำตัวหน่อยสิ
สวัสดีครับผมชื่อตังนะครับ มา PVP กับคุณเซนเสนานะครับ
<laughs> ก็ได้ครับมา PVP ผมแล้ว
เหี้ย
ตังแล้วคุณตังก็เพิ่งเริ่มเล่นใหม่ด้วยครับก็เป็นคนที่ผมได้ขอ ID บูคิดจากเจ้าพี่ซินไปนะครับ
ใช่แล้ว
ครับ ก็เพิ่งเริ่มมาเพิ่งเล่นหน่อยด้วยของงานผมก็จัดเซตทีมเพื่อเล่นกับคุณตังนะครับ
เอาทรมานเลยเนาะ
<laughs> เซตไหนดี เอาเป็น เซตไหนดีวะตัง
เซนไม่ต้องโหดมาก
เดี๋ยวต้องหนบ้าง
โหดมากก็ตา2 ตา 3อ่ะ น่าดี
ก็เป็นเซตบูตัวนี้กันนะครับเซตบูตัวนี้นะครับ
ไอ้เหี้ยที่มึงตบกูเช้านะ ตัดออก
มาครับเราจะมา
เปิดรุ่น
PVP นะครับ เอา max stat เลยไหม
เออ
โอเคนะครับ เอาเปิดผมเอา max stat นะครับ part นี้อาจจะมันหน่อย part นี้ก็อาจจะเป็น part ที่ผมพูดเยอะด้วย
และอาจลงตึกเรียนด้วย
เฟน battle นะครับ ลองกับบี
บูคิด
บูคิดน่ากลัวจังเลย max stat ชื่อซา006นะครับ เชิญแล้วนะครับ คุณตัง
เอาเลย โบลี่
เบอร์แซดเจนะครับ
คุณเซนเสนา
<laughs> ผู้ชื่อใครครับ
ฉายา
ฉายาเซนเสนาสำเย
อาจจะเก่งๆหน่อยนะครั้งแรกไอ้น้อง
จริงๆครั้งแรก PVP ครั้งแรกด้วย มาแล้วนะครับจังหวะนี้
ไปเลยเซตมีเซตเดียวไอ้เหี้ย กูเปิดลึก
เซตของคุณทังมีเซตเดียวเพราะเป็นรหัสที่เพิ่งเริ่มเล่นใหม่ด้วย น่าก็ยังเลย
นั่นคือ
สามตัวแรกนะครับบู
บู
กับ
บูไปประคำมากเลย
กินน้ำสักแป๊บนึง ไปฝากคุณเลย
เบี้ยนานๆนี่นะครับผมดูตัวนะครับ
เอาดิ
ไม่ดูดีนะ ดูตัวนะครับแม่ง เอาบูมาสองตัวเลยนะเฮีย
เอาบู วันนี้คือศึกระหว่างบูนะครับ บูเด็กกับบู อะไร บูโตกัน บูผอม
บูโต
<laughs> บูผอมนะครับ ดูดิว่า
บูบวม
<laughs> ดูดินะครับว่าผมจะโดน คุณตังรูปคมผมหรือว่าผมจะตอบคุณตังไหมครับ
โอ้ยมันด่านี่นี่ว่าที่ตัวหันมากระทืบไอ้เหี้ย
เฮ้ยการเขียนเต็มมือ
ไอ้น้อง
แหกปากเอาเหี้ย เอาสุด
ไอ้น้อง
ขอไปเรื่องในเรื่องคำหยาบนะ ขออนุญาต combo ต่อไปนะ
ไอ้น้อง
จังหวะนี้โดน combo ครับผม ร้องเลย
เกลียดท่านี้มากเลยครับแม่งร้องอะไรไม่รู้
การเขียวไม่ได้เข้ามือเลยจังหวะนี้
คุณเซนนี้จะตบผมไม่ได้ มาไอ้น้อง
โดนหลบได้ perfect ด้วย <laughs> ผมโดนนะครับจังหวะนี้ เปลี่ยนตัวก่อนเลย
มาก่อนเลย
combo
มาสู่เลยเฮีย
ไอ้เหี้ย โดนยาวเลยครับผมจังหวะนี้
นี่
ไอ้
ไอ้น้อง
ขอคืน
หลบหลบ
หลบคืนได้ไหม ไอ้กติกาคือห้ามกด R นะครับจังหวะนี้
จริง
จังหวะนี้คอมโบยาวครับจังหวะนี้ เปลี่ยนใช่ไหม
เฮ้ย
ขออภัยเรื่องเสียงรบกวนของคนอื่นด้วยนะครับ
อาจมันตึก
เอามันตึกโรงเรียนด้วย
เรียนไม่มุ่งมุ่งทำ YouTube บ้าง
ไม่มุ่งเรียนทำ YouTube อย่างเดียว ผมเมื่อกี้การ
เออ
เขียวเด้งเข้ามือสองอันเลย
ตายเลย
เพิ่มเลย
เก็บตู้แดง
<laughs> ผมโดนยาวไปเนี่ยดอกคอมโบใช่ไหมอ่ะ แค่เนี้ย โดนยาวเลย
อาจจะเล่นไม่เป็นนะ
บาสใส่เลย นี่ไม่เป็นอะไรนะครับ
คุณเก่งมาถ่ายคลิป เจ็บแน
แล้วผม่ก็เก่งๆด้วยก็เพราะมาเล่นกับเพื่อนครั้งแรก
เอ้ยไกลไปว่ะ แหกปากเยอะ
คุยไวมาก
ตายเยอะ เหลือตัวเดียว
จะขึ้นมาหรือเปล่า จะขึ้นมาอีกแล้วจังหวะนี้โดนยาวครับจังหวะนี้
การ สร้างงานแฮกเกิล
บาสยาวเลย
บูเด็กกำลังตาย
จะบูเผาเข้าไป
ไอ้น้อง
บาเลย นี่เซตทีมบ้าคอมโบของผมนะครับ
บ้าคอมโบ ไม่รับมันทะลุเลย
ไม่กล้าอรรถใดๆทั้งสิ้น วันนี้การพีพี แหกปากเลย
โดนตบยับเลยอ่ะ
ยังไม่หมด
ไอ้น้อง ตัดไม่ด้วย
อาคุมเบอร์
เฮ้ยโห
โดนครับผมจังหวะนี้แหกปากใส่
เฮ้ยห้าคอมโบ โอ้ no
ครับ แตกมากครับ โชคดีครับ
ตาแรกค่อนข้างเก่งเลยเนี่ย
แต่ค่อนข้างเก่ง
ไม่ได้พูดนะ เก่งเก่งเหมือนกันนี่หรอ
เซตต่อไปดูซินะครับผมจะเล่นเซตอะไร
อย่าลืมตัดออกนะ
งั้นเซต เดี๋ยวผมจะเอาเซตที่มีวิงแดงไว้นะครับจังหวะนี้ แล้วตาสุดท้ายก็ เดี๋ยว
มีอยู่เซตเดิม
คลิป มาพานี้ก็จะเล่นประมาณสัก3เกมครับนี่ก็เกมที่2แล้วครับ ว้าวดูเด็กเหมือนเดิม ดูเที่ยวครับคุณต่างเยอะตัวไอพูดกับคนดูหน่อยครับ
โอ้เซตนี้เหรอ ดิจิตอลบูกับโบลี่ยูเอลว่ะ ตัวสลับก็มา
ตัวเราก็มา คุณเปลี่ยนเซตเลื่อนดับความโหดขึ้นไปเรื่อย
ธาตุเขียว
ไม่แน่
ตัวสลับธาตุเขียว
คุณตังก็อาจจะมาเป็น
อาจจะจบไวขึ้นนะ
ไม่แน่คุณตังก็อาจจะเป็นสมาชิกหลักในช่องของผมไปก็ได้ทำคลิปร่วมกับผมไป
จริงๆอาจจะมีคนนึงนะแต่ไม่มาเรียน
ตามจริงก็อาจจะมีคนอีกคนหนึ่งแต่วันนี้ไม่มาโรงเรียนก็คือคนนั้นชื่อฟอกนะครับ แต่ คนนั้นก็เป็นอันดับ2ด้วยแต่ก็ไม่มา
น่าจะสูสีกับคุณซินนะ
ส่วน แล้วคุณตังก็เป็นอันดับ3ด้วยนะครับผมก็คืออันดับ1
ค่อนข้าง
มาแล้ว บูเด็ก อวกาศด้วย
แต่อวกาศ
ขอไปเรื่องเสียงด้วยครับ แท็กเคิลไม่อีกแล้ว
แผนเป็นแผนการ
ไม่แท็กเคิล เฮ้ยภาคเดียวกัน บาดไป
เอ้ย
โดนยาวเลยครับผมจังหวะนี้
เอาโอ้โห
เน็ตอาจจะกระตุกนิดนึงนะครับพอผมถ่ายบนห้องเรียนด้วย
อี
ถ่ายบนตึกอาจจะแวกนิดนึงนะครับเพราะว่าผมโดนตัดการผมอีก แท็บไปก่อนหนึ่งที
ไอ้ ตาเขียว
โอ้ย perfect อีกแล้ว
เอ้ย เอ้ย
โดนครับผมจังหวะนี้ เปลี่ยนเซลล์หน่อย
เฮ้ยคาดการณ์เลย
โดน เฮ้ย
เฮ้ยดึงหลอดเหรอ
เปลี่ยนไม่ได้ด้วย เปลี่ยนเลย โอ้ยโดนยาวเลยจังหวะนี้
อุ้ย
เอ้ยดอก combo สวยจ้า โอ้ยยาวเลยจังหวะนี้
ไม่คอมโบ
ไม่บ้า combo เนอะ เอาโดนครับจังหวะนี้ โยกกับ
เอ้ยโดนเคาน์เตอร์
คราวนี้ไม่ทานขวน เคาน์เตอร์
เฮ้ย
โยกกับคือ
วิจิโก้ อย่าช้า
โอ้โหโดนตัดคิ แต่ก็ไม่เป็นไรบิจิตอลผมแรงไม่ต้องห่วง จังหวะนี้การเมนยักหน้าไปนะครับ
ไม่นะซามาสึ
สามัสึโชคดีนะสามัสึ
ไอ้นักทอง
โดนครับผมตอนนี้ตัวปัญหาก็ตายแล้วหนึ่งตัว โอ้ย perfect
โอ้ แม่ง
เอ้ยเจ้า combo
ถอยเลย โอ้ยโบ
มาแล้วนะจังหวะนี้เบอร์อยู่กับผมมาแล้ว
วิญญาณเซน
แท็บไปก่อนหนึ่งที
โอ้ย
โอ้โหเบอร์ผม ไม่ค่อยมี damage หน่อย
โอ้ย
ไม่ค่อยมี damage เลยพอเจอตัวแพ้ทางธาตุ มันก็บิจิโต้อ้าวอุ้ยเอา ดัก combo ครับ
เดี๋ยวมารับแทน
แดดไปครับผม
เดือดตาย
โดนครับผมจังหวะนี้แรงด้วยพอชนะทางธาตุ
ทั้งหลอดเนี่ย
คุยเกือบตาย แตกแน่นอนจังหวะนี้
โอ้ no
เฮ้ยคาบากิ
เล่นตั้งนานเพิ่งเข้าบากิอ่ะโอ้
927 โดนไปครับผมจังหวะนี้ การไม่มา การไม่มา หลบได้
เอ้ยโอ้เอ้ย เหมือนมันตัวปัญหาจริง อืม กำลังสร้างการเทสเทิล
ไม่ ไง โอ้แรงแรงมาก
กระเด็นเลย
โดนยาวทีนี้
ห้ามกด R
ทางกดาใช่ เฮ้ย
เฮ้ย
ยังมีอยู่
เอาเฮ้ยเน็ตแม่เฮ้ยมาแล้วครับผม
เมื่อกี้ต่อผมไม่เก่ง อาโบเกต
เฮ้ยตายว่ะตาย
โอ้ยตายโดนหมูด้วย
เฮ้ยเพอร์เฟก ไปเลย
ไม่ยอม
โอ้ยอีกแล้ววะ
ยังไม่ยอมโบยผมยังอยู่ ขับพักครับจังหวะนี้ ลืมไปมีเกตดมนี่ว่ะ
เอ้ยทำอีก
คาเบอร์กี้
เอ้ย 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 น้อง
โดนครับผมโอ้ เบยผม เบยอึดใจไว้ก่อน การเดียว
เฮ้ย
เอาโดนเลยครับผมจังหวะนี้
มันนี่โบลี่ตาย
กูตัดการผมหมดเลย
เดียวเหมือนกัน ค่อนข้างตึง โอ้ย
โดนครับผมจังหวะนี้
แม่ เฮ้ยกูต้องชนะนะเว้ย โอ้
ผมไม่ยอมหรอก
คนหนึ่ง
วีต้าคอมโบ บาคอมโบ
ให้กูเล่นละ
ไวด้า
ไอ้น้อง
ไม่ตายใช่ไหมไม่ตาย LF สวยๆไปนะครับจังหวะนี้ เอาไหมเอาไหมไฟเนอร์
กาจะชนะอีกแล้วเชียว อุตส่าห์ฆ่าโบลี่กับบีโต้ได้เฮีย อุตส่าห์ฆ่าโบลี่กับบีโต้ได้
ก็เกมนี้ก็จบไปอย่างสาหัสมากเลยครับแต่ผมก็ได้ LF สั่งช่วยๆปิดฉากนะครับ เดี๋ยวจะไปต่อกันที่เกมสุดท้ายแล้วนะครับผม
เพราะว่าไม่มีเวลานะครับตอนนี้
เวลาผมก็มีค่อนข้างโคตรน้อยเลย เดี๋ยวผมจะเอาเส้นดักที่บอกไปเลยนะครับเผื่อมีใครอยากดู
เป็นหลักของคุณเซนใช้ PVP
ครับ แล้วก็ ของคุณการก็เซตเดิมนะครับ
เพราะว่ามีอยู่อันเดียว
นี่ต้องเปิดด้วยหยอดชา
เป็นใคร
ขออนุญาตเปิดเสียงเกมหน่อยครับ
คือตอนนี้เอา
เปิดตังค์เลือกตัวหน่อย เวลาผมค่อนข้างมีจำกัดนะครับเวลาพวกเราค่อนข้างมีจำกัด เข้าใจ โอ้โห
เหยียบตีนเลย
เก็บขวดน้ำให้พอไว้เย็น
มองไม่เห็นจริง
เหยียบตีนผมไม่อีก ก็ตัวเดิมอยู่แล้วนะครับ แล้วประเด็นคือเอาท่าเหมือนกันด้วย
ตามมาซื้อ
เอาท่าเหมือนกันด้วยนะดูดิ เอาท่าเหมือนกันเกมนี้อาจไม่แน่อาจจะสูสีไม่แน่ผมก็อาจจะตบได้อย่างง่ายสบาย
อันนี้คือเซตหลักเลย
ใช่ครับเสียดายที่ผมเล่นประจำด้วย ยอดชา
แต่ชาติตัวโปรดนะ
ฮ่า ซูเปอร์เบจิโต อ้าวโดนครับจังหวะนี้คาบากิ
โอ้โหพลาดอ่ะ
เฮ้ย นี่ต้องโดนท่านี้มาตรฐานใช่ไหมครับจังหวะนี้
ตายแน่เลย มีโต้แรงด้วย
โอ้แรงมากเลยนะ คอมโบเดียวตายครับผม
โอ้ตายเลย หน้าคอมโบจัด
จะขึ้นมาทำไมเอ้า ขี่หมดแล้วครับจังหวะนี้
วิ่งแล้วหาเลย โอ้ยโหตัดการเลย
เฮ้ยเปลี่ยนตัวผมได้ ตัดการ์ดผมอีก
เฮ้ย
บาดไปเลยจังหวะนี้
เอาเฮ้ย
โดนคอมโบยาวครับ
อยู่คลิปไว้นะ
ตรงนี้ต้องรอเบจิโต้ออกวง การหมดก่อนนะครับ เบจิโต้ผม โดนยาวครับผมทีนี้ แล้วทางฝั่งคุณตังก็มีเมนด้วยใช่ไหม พอทีนับหมดได้
ไอ้ คาบุกิ
เอากดพายครับผม
เฮ้ย300
นี่ก็ตกพอดีครับผมขออนุญาตตัดคีย์เลยได้ไหม
โอ้
เอ้ย perfect
ไม่น่ารอเลย
โอ้ย
โอ้ย
โอ้ยแชทเด้ง คุณตังครับขอเวลาสักแป๊บนึงได้ไหมงบแชทก่อนแชทเด้ง งอหายกระตุกก่อนนะ ทดสอบ มาครับคุณตังหายกระตุกแล้ว
เอือ
จังหวะนี้บีจิโต้ผมออกมาครับผม
Oh no
โชคดีนะครับคุณตังสามารถของคุณ เดี๋ยวเกมนี้จบงานแน่นอนครับผม <laughs> ผมเดิน
ไปต่อ
คิดจะดอกคอมโบใส่ผมนั่นดิ คือว่าเบอร์ตอนนี้น่าจะไม่ได้ออกโวนะ
เอ้ย โอ้ตอนนี้คุณตัดผมยับเลยอ่ะ
ไม่ต้องเล่น
เออ
ผมโดนไหมครับจังหวะนี้การเมนใส่ผมเลยไหมจังหวะนี้ ตัดชี้ใช่ไหม มีเกตแล้วครับจังหวะนี้ โดนผมยาวแน่นอน
เหมือนคอมโบแน่เหมือนผู้บ้าคอมโบแน่
คนนี้กระตุก เในผมกระตุกพอดีนะครับ ไม่ต้องคอมโบวันนี้อ้าว
<laughs>
ในกระตุกเลยเมื่อกี้ อ้าวไม่ตายผมจะโดนผมถึงโทษที ขับมาทำไมครับโดนสวนครับขับสวนเลย โอ้ยผมโดนแต่ผมก็ไม่ตายอยู่ดีแต่โดนตัดการ์ดอ้าว
โอ้ย แรงอยู่นะ ตายเลย ตัวปัญหาตัวนี้
บอยผมต้องออกมา
เฮ้ยลูกพี่ พี่ใหญ่มาเลยอ่ะ
บาร์เอาเมอร์ใส่เลยจังหวะนี้
โอ้ย
หรือว่าเบอร์ตานี้ต้องออกมาเล่นจริงๆว่ะ
อยู่บ้าคอมโบ เออ
ตอนสุดท้ายผมขอได้ไหมครับตอนสุดท้ายผมขอชนะ
ไม่ได้ครับผม
โอ้ยดุมโดนครับ
<laughs>
ไม่ตาย
โอ้ย
ตัดแกดบด้วยจังหวะนี้
โอ้ เอือ
บาสยัดหน้าครับผมจังหวะนี้
ตี
ยังไม่หมดคอมโบ
โอ้บ้าคอมโบ
ยังไม่หมดคอมโบเพราะงั้นก็
เฮ้ยบอกว่า
โดนคอมโบอีกชุดหนึ่ง
บอกนะว่า โอ้ ตัวก็หมดแล้ว อ่า
ดูดิว่าจะจบได้หรือเปล่านะครับ ดูดิว่าจะตายหรือเปล่า
เกิน
ไว้ได้
โอ
เกมนี้ก็จบไปอย่างสวยงามนะครับผม
้ ชนะไปสตาร์ครับผม
ครับ
ไอ้เซนตบสามตาติดอ่ะ อาจจะต้องฝึกอีกเยอะเลย
ครับ ใช่ครับเดี๋ยวผมช่วยคุณตังฝึกเองครับ
อ่ะ
ก็สำหรับในวันนี้ก็ขอตัวกันไปก่อนนะครับมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ แล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับคุณตังจะมีอะไรจะฝากกับคนดูไหมครับ
EP หน้าจะมีคนมาด้วยนะครับ อีกคนนึงก็ตึงกันนะ
ใช่ครับ รอดูด้วยครับ EP ที่ 4 นะครับไว้เจอกันครับบ๊ายบายครับ